Hit 'em with the snare in the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DINO King วันนี้นะครับมาอยู่กับในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้นะครับ เป็นคลิปแรกกับเกมนี้นะครับ ผมก็จะมาทำเป็นรีวิวตัวละครนะครับ ที่มีชื่อว่าคาแม็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว skill กันก่อนที่จะพาไปเล่น rank นะครับ โอเคครับ สักครู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว skill กันก่อนเลยนะครับ ชุดของเจ้าคาแม็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมานะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีโทเค็นแลก skin นะครับ ก็สามารถเข้าไปแลกได้ในร้านค้าเลยนะครับ ใช้ ยี่สิบ เศษนะครับ ในการแลก skin โอเคครับ พอมาร่างแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเซนิกาเมะครับ เกมนี้ก็เพิ่งเข้ามาในโทรศัพท์นะครับ เมื่อก่อนมีอยู่ใน Nintendo Switch ครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องฟาร์มแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาเล่นแบบสร้างห้องนะครับ บวกหนึ่งให้ skill กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill เริ่มต้นกันก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการตีปกติกันก่อนนะครับ การตีปกติก็จะแบบพ่นน้ำนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ทีที่สามก็จะเป็นพ่นแบบกระแสน้ำแบบแรงๆอะครับ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู skill แรกกันเลยนะครับ skill แรกก็คล้ายๆกับปรากฏตีครบสามทีครับ แต่ว่าอันนี้จะติด stun แป๊บหนึ่งครับเสี้ยววิจริงๆอะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ จะใช้หัวพุ่งชนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูร่างสองกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ร่างสองนะครับ จะอยู่ที่เลเวลห้านะครับผม เดี๋ยวจะอัพ ผมจะอัพเป็น skill Hydro Pump ก่อนนะครับ รีวิวเป็น skill Hydro Pump ก่อน ก็คล้ายๆกับ skill แรกเลยครับ ติด stun เหมือนกันครับแต่แค่แบบว่ามันกับ มันจะใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดู skill ต่อไปกันนะครับ ผมอัพเป็น skill Surf ก่อนนะครับ skill Surf นะครับ ก็จะเป็นแบบ นี่ครับ เป็นคล้ายๆกับขี่คลื่นทะเลครับ ขี่คลื่น เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ปรับขอปรับเป็นแบบไม่มี cooldown skill นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ skill แรกก็เป็นพ่นน้ำเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมจะไปเป็นคาแม็กนะครับ คาแม็กนะครับ จะได้อยู่ที่เลเวลเก้านะครับ ถึงจะเป็นร่างสุดท้ายครับ นี่ครับ skill แรกก็ Hydro Pump นะครับ พอเป็นร่างสุดท้ายแล้วก็อัพ skill อื่นไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าจะได้ไม้ตายมานะครับ นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่จะพาไปดูไม้ตายนะครับ ไม้ตายก็คือแบบว่า คล้ายๆกับดาบอะครับแล้วก็เอามาปั่นนะครับ ปั่นให้โดนนะครับ แรงมากแล้วผมบอกก่อน skill นี้ ตอนผมไปลองเล่นใน rank มาครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอีกที นี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปอีกเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิว skill ที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาพบกันกับอีกเกมหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิว skill ที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ผมจะให้ดู skill แรกใหม่นะครับตอนเป็นร่างแรกครับ skill แรกก็พ่นน้ำไปนะครับ ส่วนยันตีธรรมดาก็ทีที่หนึ่งนะครับ ก็พ่นแบบเล็กๆไป ส่วนทีที่สามนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ skill แรกของเรานะครับ นี่ครับเป็นแบบนั้นเลยครับ เดี๋ยวขออัพเลเวลเหมือนเดิมนะครับ skill ที่สองของร่างแรกนะครับ ก็เอาการเป็นการพุ่งชนนะครับ เอาหัวพุ่งชน ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะอัพเป็นร่างต่อไปนะครับ โอเคครับ Water Spout นะครับ แล้วก็การหมุนกระดองนะครับ โอเคครับ การตีธรรมดาครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าท่าแรกนะครับจะแบบนี้ครับ คล้ายกับการปล่อยฝนลงมาครับ ปล่อยน้ำลงมาครับ คล้ายๆดาวตก ส่วน skill ที่สองนะครับ เป็นการหมุนกระดองนะครับ นี่ครับ แล้วผมลืมบอกนะครับ ตอนเกมแรก ว่าถ้าหมุนกระดองนะครับ มันสามารถโจมโจมตีไปพร้อมกันได้ด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอปิด cooldown skill เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับนะครับพอหมุนผมหมุนกระดอง ตีได้นะครับ สามารถกดตีได้ สามารถใช้ท่าได้ด้วยนะครับ และท่านี้ที่อัพอยู่ตอนนี้ครับ สามารถกดค้างได้ครับ แล้ว skill จะ cooldown ไปเองครับ นี่ครับ กดค้างแบบนั้นนะครับ แล้วในเกมแรกนะครับ ที่ท่า Hydro Pump นะครับ พอเราหมุนกระดองนะครับ เราก็สามารถกดท่าได้เหมือนกันครับ แต่ก็กดค้างไม่ได้นะครับ skill แรก จะเป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าถ้าท่าที่สองที่อัพอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถกดค้างได้ครับ เวลาหมุนกระดองนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ท่าแรกไม่สามารถกดค้างได้ ท่าที่สองกดค้างได้นะครับ ก็สามารถตีไปพร้อมกันได้นะครับ นะครับ ที่พูดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูไม้ตายกันอีกทีด้วยนะครับ นี่ครับ ไม้ตายก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีการยกลอยขึ้นด้วยนะครับ ยกศัตรูลอยขึ้นนะครับ นะครับ ก็สามารถหมุนกระดองไปพร้อมกันได้เลยนะครับ แรงมากนะครับ skill นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมจะพาไปเล่นใน rank เลยนะครับ จะเอาคาแม็กไปเล่นใน rank โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เรามาพบกันใน rank แล้วครับ ผมเพิ่งอยู่ rank Great นะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นใน Nintendo Switch นะครับ ผมเพิ่งมาเล่นในโทรศัพท์ทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ไปคนเดียวครับผม สามารถ add ผมมาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่ครับ ผมเล่นคาแม็กนะครับ ส่วนถ้าเป็นร่างปกติตอนไม่มี skin ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามี skin ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ของที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นเน้นเลือดครับ เน้นเลือดกับป้องกันครับ เป็นแบบนี้นะครับของผม แล้วก็ผมจะใช้เป็นเลือดด้วยนะครับ เพื่อให้ที่มันมีความถึกมากขึ้นครับ ส่วนคาแม็กนะครับ เพื่อนๆจะไปเลนบนหรือฟาร์มป่าก็ได้ครับ แต่ถ้าฟาร์มป่าตอนที่สำหรับผมนะครับ ถ้าเป็นร่างแรกกับร่างสองก็คือยังไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ถ้าเป็นร่างสุดท้ายครับ ผมบอกเลยครับ ปาดทีมีกระดูกแหลกครับ แบบแรงมากๆครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่าตัวนกจะไปฟาร์มป่าไหมครับ ถ้าเขาไปฟาร์มป่าเดี๋ยวผมจะไปเลนบนกับเพื่อนนะครับ แต่ไม่รู้จะมีใครไปกับผมแบบนี้ไหมครับ ต้องมาดูกันอีกทีครับ ว่าเกมจะเป็นยังไง รอเวลาไปนะครับผม รอยาวๆ เจ้าคาแม็กนะครับจะอยู่ที่ราคา แปดพัน บาทนะครับ ส่วนคิดตันถ้าจะซื้อผมก็จำไม่ได้ครับ ลองเข้าไปดูในช็อปกันนะครับ เพื่อนๆซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ตีแบบแรงมากๆครับ ถ้าร่างสุดท้ายครับ แล้วถ้ายิ่งเพิ่ม buff เปิดโจมตีมาแทนเลือดแบบผมครับ คือแบบแรงมากครับ แต่ผมใช้เป็นเน้นเลือดนะครับ เพราะผมชอบเข้าไปสู้ ไปครับ อัพ skill แรกกันก่อนนะครับ ขึ้นบนครับ เขาขึ้นบนมาสอง อ๋อ ลูคาริโอไปล่างแล้วนะครับ ส่วนนกไปฟาร์มป่าครับผม เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เกมละสิบนาทีนะครับ ไปครับไป โอเคครับ ฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มไปก่อน ไม่ต้องรีบสู้ครับ นะครับ ตีไปก่อนครับ ตีไปก่อน เราเห็นเจ้าหมีสีชมพูนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ผมขอเรียกแบบนั้นไปก่อนนะครับ กับฟูชิจิดานินะครับ เพิ่มเลือดก่อนครับ จะตายแล้วครับ ผมชอบสู้เกินครับ พุ่งครับพุ่ง ร่างแรกก็ยังไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ว่ามันแรง ดังก่อนครับ ดังบัส เอาคะแนนก่อนครับ โอ้เพื่อนเขามาช่วยครับ ไม่รู้จะรอดไหมครับ ตอนนี้ฆ่าสักตัวก็ยังดี โอ้มันหนีไปได้อีกแล้วครับผม หนีครับ ตอนนี้หนีก่อนครับ เดี๋ยวจะล่วงเอา ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ เดี๋ยวเข้าไปในฐานก่อนนะครับ ไปช่วยปิกาชูก่อนนะครับ ผลไม้ก็คือเลือดนะครับ มาเก็บได้นะครับ ฟาร์มผึ้งก่อนครับ เอาเวลก่อน นี่ครับกลายเป็นร่างสองในเลเวลห้าแล้วนะครับ นี่ครับได้ค่าแล้วครับตัวหนึ่ง skill ก็แรงพอสมควรนะครับ ขนาดไม่ได้ใส่ของ damage มายังแรงครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่สาย damage นะครับ เพราะมันเป็นมันเป็นตัวแท้งอะครับ มาใส่สายนี้ก็ดีแล้วครับ นี่ครับ ตีไปครับ ตีไป โอ้จะตายแล้วครับ โชคดีนะครับปิกาจูมาช่วย นี่ครับ ปาดไป หลบก่อนครับ ตอนนี้เอาเลือดก่อน ยิงออกไป ยิงไปเลยตอนนี้ เอาเลยปิกาจูทำมันเลย โอ้เขาไปเอาเลือดแล้วนะครับ ผมไม่เข้าไปสู้นะครับ เพราะถ้าเราเข้าไปที่ฐานมันเราก็จะเดินช้านะครับ แล้วมันจะได้เปรียบนะครับ เพราะมันจะได้โล่ครับ นี่ครับผมจะส่วนตัวผมนะครับ ผมจะใช้เป็น skill Hydro Pump กับ skill หมุนกระดองนะครับ เพราะว่า skill Hydro Pump นะครับ เอามาในเอาไป combo กับไม้ตายได้ครับ เพราะว่ามันจะมีเวลาที่ยกลอยอยู่ช่วงหนึ่งครับ มันเลยพอปั่นปุ๊บเราก็ใช้ Hydro Pump เลยครับ เดี๋ยวผมจะ Dunk Blast ก่อนนะครับ ให้ปิกาจู dunk แล้วครับ เพราะเขามี blast พอดีครับ อุ้ยเจอเจอเสือครับ เจอเสือ ปั่นครับปั่น ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่บอกชื่อตัวละครไม่ถูกนะครับ ผมไม่ค่อยรู้อะครับ ผมดูแต่ผมจำไม่ค่อยได้ครับ นี่ครับ ตีตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้ป้อมเขาแตกไปสองป้อมนะครับ ส่วนของเรายังเหลืออีกเลยครับ ป้อม เมื่อกี้มันผมเห็นศัตรูวิ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนนะครับ นี่ครับในเลเวลเก้าจะเป็นร่างสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงที่ผมจะไว้ combo นี่ครับปัดปุ๊บยกร้อยแล้วก็ปั่นเลยครับแต่เพื่อนเขาฆ่าไปก่อนนะครับ แล้วถ้า มีโอกาสที่จะทำให้ดูได้ก็เราก็จะทำให้ดูนะครับ นี่ครับยิงครับ นี่ครับปั่นเลยครับ ปิกาจูตีแรงมากครับผมไม่รู้ว่าใส่ของอะไร เอาเลย ถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ครับตีไปก่อนครับตอนนี้ ดัง เดี๋ยวไปตีผึ้งกันนะครับ เพื่อที่จะเอาลูกบาสมาดังป้อมนะครับ skill แรงมากๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบเล่นเกมนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปช่วยปิกาจูกันก่อนนะครับ โอ้ไม่ต้องช่วยปิกาจูก็อยู่แล้วครับตอนนี้ ปิกาจูทีมเขาตีแรงมากนะครับ ไม่ใช่ทีมเขาสิทีมเราครับ ฟาร์มมอนป่าไปนะครับตอนนี้ มาเลยครับป่าน ถ้าเรากดที่กระดองทีมันก็จะกลายมาเป็นตัวเต็มนะครับ นี่ครับ combo ปาดไปเลยครับ โอ้ไม่น่ารอดครับตอนนี้ ตัวรอดเอ่ยโอ้ยังรอดนะครับ ถ้าเขาไปล่างสองเราไปล่างสามเราก็ได้เปรียบเยอะเลยครับ โอ้เขาเข้าพ่อมไปแล้วนะครับ เขาไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเรา บอกแล้วครับตัวเราปาดตีกระดูกแทบแหลกครับ แต่ตอนนี้เราก็คือไม่ไม่กล้ายุ่งกับเขาแล้วครับโดนลุมครับ เฮ้ยอย่าลุมสิเพื่อน เดี๋ยวเราวิ่งไปหาเพื่อนเราก่อนนะครับ ดีนะครับเพื่อนเรามาช่วยเราแล้ว โอ้ถ้าเรามาไม่ทันนะครับเราคงกลายเป็นผงแทนเขาแล้วครับ เรื่อยๆครับ ดีนะที่เอาคิวเลือดมา มาเลยครับปาดมาเลยครับ เลเวลก็เกี่ยวนะครับถ้า เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับถ้าสมมติถึงเราเป็นเวลเก้าแล้วถ้าเราเป็นเวลสิบห้าครับ คือเราก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ เพื่อนๆอย่ารีบไปสู้ต้นเกมนะครับ เล่นเต่าก็อย่ารีบไปสู้นะครับถึงเป็นสายแท้งก็จริงครับ เล่นเรื่อยๆครับผม เอาเลย เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปป้อมฝั่งมันนะครับ เพราะเหลืออยู่ป้อมเดียวแล้วเราเอาของเขาเละไปหมดแล้วครับป้อม นี่ครับปาเลยครับถ้าใครอยากเล่นกับผมก็แอดกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม นี่ครับปาดไปเลยครับ ไม่ใช่ทิ้งไอดีทิ้งชื่อให้เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ให้นะครับ ผมไม่ทิ้งชื่อไว้เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าน่าจะเห็นเป็นต้นเกมแล้วครับ เดี๋ยว ผมคงจะไม่ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยว ผมรอให้ เพื่อนๆแอดมาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเห็นอยู่ที่ต้นเกมแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ ผมต้องกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ เพื่อมาเอาเลือดนะครับ เพราะเดี๋ยวผมตายครับถ้าไม่เอามา ถ้าผมพูดวกไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ตื่นเต้นไปหน่อย ไม่ได้ลงคลิปนานเลย เออเราชนะแล้วครับผม ห้าร้อยยี่สิบห้าแต้มต่อยี่สิบเก้าแต้มครับ กดไลค์ทุกคนเลยเล่นดีกันทุกคนเลยครับ เราได้ที่โอ้ที่สุดท้ายเลยครับ แต่คะแนนก็ไม่ได้ห่างกับเพื่อนมากนะครับ โอเคครับ ได้เป็นเกตคลาสสี่หนึ่งดาวนะครับผม ก็สำหรับคาแม็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆก็ ลองไปเล่นกันได้นะครับ ลองไปศึกษาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ อยู่ในราคา แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน คอย ก็จำคำนี้ไว้เลยครับ ซื้อคาแม็กปาดทีกระดูกแทบแหลกครับ โคตรแรงครับ defense ไม่พอยังแรงอีกครับ อยู่ใน defense กับ attacker ได้เลยครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
With the square in the face, square in the face, this fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my.